สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักเลขนะคะ ก็สำหรับสูตรนี้ก็จะมาลงสูตรเด่นบนนะคะ เด่นบนเดินดี สถิติที่ผ่านมาก็เข้านะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาลงสูตรให้ไปก่อนนะ เก็บสูตรไปดู สูตรไหนที่เดินดีแล้วก็สูตรไหนที่เข้านะคะ ก็สำหรับสูตรนี้ สถิติ ตามนี้นะ มาผิดงวดที่ออก332นอกนั้นก็เดินดี3ตัวมา1ตัวนะคะ วิธีคิดก็ใช้หลักแสน7ครั้งบวกด้วยหลักหมื่น1ครั้งบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอย่างละครั้งแล้วก็10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง ร้อยครั้งที่1บวกด้วยร้อยบวกด้วยหน่วยครั้งที่3 3ครั้งแล้วก็บวกด้วยร้อยครั้งที่4 1ครั้ง บวกด้วยหน่วยครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะคะ ก็ ที่บวกที่เข้ามานะ อันนี้จะให้ดูเฉยๆนะไม่ต้องบวกเพราะว่า ก็ตามนี้นะคลิปเก่าๆบวกให้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะบวกให้นิดหน่อยนะคะ ได้012ก็ออก642นะ ได้901ก็ออก012ถูกที่0ที่1ได้567ก็ออก196ถูกที่6ได้678ออก807ถูกที่8กับ7ได้456ออกที่417ถูกที่4ได้890ออก405ถูก0นะคะ ได้เด่น567ออก594ถูก5ได้567ออก583ก็ถูก5วันนี้ได้901ออก332วันนี้ผิดนะคะ ต่อไปวันนี้คิดได้3 4 5เลขออก703ก็ถูกที่3 890เลขออก669ก็ถูกที่9นะคะ456เลขออก106ก็ถูกที่6หลักหน่วยนะตอนนี้มาคิดให้ดู3งวดนะคะ6 7ครั้ง6 7 42ได้2นะ2บวก1เป็น3บวก1เป็น4บวก6เป็น0 0บวก2เป็น2เป็นบวก5เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก6 3ครั้ง6 3 18 5บวก8เป็น3 3บวก7เป็น0 0บวก9เป็น9 9บวก2เป็น1นะคะ ได้เด่น1เดินหน้าไปอีก2แต้ม1 2 3เลขออก106ก็ถูกที่1งวดที่ผ่านมา นี่คือแอดเน้นให้นะ4กับ6ก็มาตัวหนึ่ง3ตัวนี้จะให้เหลือ2ตัวนะ1กับ3เน้น งวดที่ผ่านมาก็เน้น9กับ1นะคะ ที่ไม่เน้นนี่คือดับสนิทของแอดเลย นะคะ 9 3 9 7 63 ได้3บวก1เป็น4บวก1เป็น5 5บวก6เป็น11 11คือ1 1บวก4เป็น5บวกอีก2เป็น7บวกอีก9 3 3ครั้งเป็น9นะคะ7บวก9เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก2คงที่เป็น9นะคะ ได้เด่น9เดินหน้าไปอีก2แต้มเป็น901นะคะ เลขออก7 8 9ถูกที่9นะ ถูกที่9ต่อไปงวดวันที่1ธันวานี้นะคะ7ครั้ง ได้7 7บวก2เป็น9บวกอีก7เป็น16 6บวก8เป็น4 4บวก9เป็น3 3บวก2 6 2ครั้งเป็น2นะคะเป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก7 3 21บวก1นะคะเป็น2 2บวก9เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก2คงที่นะคะได้6 7 8นะวันนี้เด่น6 7 8บนนะ ระหว่าง3ตัวนี้นะคะ3ตัวนี้8ของแอดดับนะคะ ดับบน ดับ10บน ดับ10ดับหน่วยบนโอ้โห ขอเน้นไปที่6นะคะ6กับ7นะคะเป็นตัวเด่นตัวรองนะ8นี้8นี้ค่อนข้างดับไปแล้วอ่ะดับไป10ก็ดับ8 2ครั้งหน่วยก็ดับ8นะคะ ถ้ามาจะมา100หรือเปล่านะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเด่นบนชุดนี้ ที่เด่น6 7 8นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง ของทางนี้จะให้สูตรนะสูตรที่แบบ เด่นบน นะคะ 2 7 ให้ BB 2จะมีอยู่สูตรหนึ่งนะคะเดี๋ยว จับคู่กัน จะจับคู่กับสูตรนี้นะคะ เด่นบนวิ่งบนนะคะ เด่นบนวิ่งบน สถิติก็ เห็นว่าเลขมันชนกันด้วยกับสูตรเมื่อกี้นะเมื่อกี้ได้6 7 8ใช่ไหมคะแล้วงวดนี้ได้7 8แต่คนที่ผ่านมาไม่เข้านะหลุด เดี๋ยวจะมาคิดสูตรให้ดูนะคะ ถ้าหลุดเนี่ยวันนี้มั่นใจอาจจะมาเพราะว่า สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีอยู่นะ ใช้หลักแสนบวกหน่วยบนแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะคะ บวกกัน ได้เท่าไหร่ก็เดินหน้ามาอีก1แต้มได้0 1บวก2บวก7ได้0นะคะเดินหน้ามา1แต้ม เลขออก196ก็ถูกที่1อันนี้ได้เด่น6กับ7เลขออก807ก็ถูกอันนี้ได้เด่น7กับ8เลขออก417ก็ถูกที่7ได้เด่น3กับ4เลขออก405ก็ถูกที่4ได้เด่น8กับ9เลขออก594ถูกที่9ได้เด่น5กับ6เลขออก583ถูกที่5ได้เด่น3กับ4เลขออก332ก็ถูกที่3นะคะ ต่อไปงวดนี้ได้เด่น8กับ9เลขออก703งวดนี้ผิดนะคะ อันนี้ได้เด่น9กับ0เลขออก669งวดนี้ได้เด่น0กับ1นะคะเลขออก106ค่ะ ก็วิธีคิด เริ่มตรงนี้นะแสนบวกหน่วยบน บวก7คงที่นะคะ4บวก9เป็น13บวก7เป็น0ได้เด่น0เดินหน้ามา1แต้ม0ก็ได้เด่น0กับ1นะคะเลขออก106ก็ถูกที่1กับ0นะคะ2ตัว ต่อไปหลักแสนคือ6หลักหน่วยคือ6 6บวก6เป็น12บวก7เป็น9นะคะ6บวก6บวก7เป็น9เดินหน้ามาเป็น9กับ0เลขออก106ก็ถูกนะคะ9บวก6เป็น5 5บวก7คงที่เป็น2ได้เด่น2เดินหน้าไปเป็น2กับ3เลขออก789วันนี้ไม่ถูกนะ ผิด แต่ถ้าผิดแล้วน่าจะมาต่อนะ ใช้หลักแสนบวกหน่วยบน ติดขอบ แสนบวกหน่วยบนบวกด้วย7คงที่นะคะ แสนบวกหน่วยบนบวกด้วย7คงที่1บวก9เท่ากับ0บวก7ก็ได้7นะคะ7เดินหน้าไป1แต้มได้เด่น7กับ8นะคะ7กับ8เมื่อกี้ชนที่6 7 8เน้นที่6กับ7นะคะ ระหว่าง7กับ8ขอเน้น ขออันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ อันนี้ถ้าติดก็เป็นตัวรองนะหรือจะไม่เล่นก็ได้นะอันนี้รองหรือดับไปเลยก็ได้นะคะ เน้นไปที่7นะคะ ก็2สูตรนี้เด่นบนก็ชนกันที่7กับ8หรือเพื่อนๆจะเอา7กับ8เก็บไว้ ก็ได้นะถ้าใครมี8อยู่ในใจแต่สำหรับแอดแล้ว หลัก10แอดดับ8นะคะดับหน่วยก็มีดับ8บ้างนะ แต่หลักร้อยนี้ยังไม่ดับ8นะคะ ยังไม่มีสูตรดับ8หลักร้อยนี้ดับ1 5 2นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้รับ คลิปใหม่ๆที่แอดลงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ